สวัสดีครับ สวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับ วันนี้เราไปเที่ยวกันนะครับ ไปทะเลกัน ตอนนี้กำลังออกจากบ้าน ไปกันหลายคนเลย เดี๋ยวไปเจอกัน
ที่ภาคใต้
ภาคใต้ไปเห็นทะเลกัน เดี๋ยวเจอกันไปกันเลย ตอนนี้ถึงสนามบิน แล้วครับ ครั้งแรกของเรา
ว้าว ว้าว ไม่ถึงเอง
เห็นข้างหน้าดิ หันไปข้างหน้าหน่อย ถึงแล้วเป็นไงโปรอาร์ม
สนุกมากแต่จะแบบเสียวตอนลงจอดมากเลย
มันมากมันมาก
แล้วกระเป๋าเราอยู่ที่นี่
ตอนนี้ถึง ท่าอากาศยานกระบี่แล้ว ก็ ลงเดินทางโดย สวัสดิภาพ
ครับหลังจากที่ลงเครื่องบินแล้วนะครับ เราก็ได้มาแวะทานอาหารกลางวันกันก่อนนะครับ เพราะว่าหิวลงเครื่องมาก็ยังไม่ได้ทานอะไรก็ พี่นัท เจ้าของ Andamanlantaresort นะครับ มาดูแลรับเราเองเลยนะครับทริปนี้ก็พาไปทานอาหาร ต่างใต้นะครับ เป็นอาหารใต้ชื่อร้านน้องโจ๊กนะครับ เป็นอาหารท้องถิ่น ก็ มีอาหารหลายอย่างนะครับ อร่อยมากนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นปลานี้นะครับ ก็กินได้ทั้งตัวเลยนะครับ ก็แล้วก็แกงส้มยอดมะพร้าวอ่อนนะครับ ผมก็กิน นี่นะครับ แกงส้มแล้วก็มี อะไรนะใบเหลียง ผัดไข่นะ อร่อยมากแล้วก็อันนี้เป็นยำนะครับ ทุกอย่างอร่อยก็มีพวก เป็นสตอด้วยนะ ผมก็ซัดไปหลายคำเหมือนกันนะครับโอ้โหก็กินก็หอมชื่นใจนะครับผม สถานที่ที่เราจะไปต่อไปนะครับ ก็คือเป็นวัดบางโถงนะครับ ในภาษาชาวบ้าน ที่เขาเรียกกันนะครับ หรือในภาษา วัดก็พัดมหาธาตุนะครับวชิรมงคลนะครับ เป็นวัดหลวงนะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวความสวยงามเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ
อุ้ย
เนี่ยท้องฟ้าแบบโอ้โหแบบอื้อหือดูดิ
ใหญ่มาก
ไม่เชื่อ
ใส่หน้ากาก
พร้อมคนละกองเกงเลย
ถามบาง
ท้องฟ้าอย่าง
ต่อข้างในดีกว่าข้างในสวยๆเยอะ
เราถ่าย
วัด
วัดบางธงครับ
ปังทง กุฏิ
ถ้าสายกรุงเทพมาก็เป็นวัดรอสิบ
เขาจะมีวชิระวชิระใช่ไหมครับ เป็นแบบว่าวชิระวชิระ
เป็นวัชิระธาตุ
ใช่ เราใส่เราเข้าได้ไหมเนี่ยเรา
ก็ถอดเกิบเข้าได้ครับ
น่าจะได้นะ แต่งตัวสุภาพอยู่
ก็เลยเตรียมกันมา
ถ่ายรูปได้ไหมครับถ่ายรูปได้นะ
ได้ไม่มีปัญหา
อันนี้เป็น วัดพระธาตุนะครับ วัดที่ เก็บ พระธาตุนะครับของพระพุทธเจ้านะครับ ก็ โอ้เป็น ใหญ่มาก สูงมาก แล้วก็ กว้างขวาง
คือพอได้เข้ามาชมข้างในนะครับผม โอ้โหผมมีความประทับใจมากเลยนะครับวัดสวยมากเลยนะครับ เป็นศิลปะ การวาด ภาพของวัดที่ผมไม่ค่อยได้เห็นนะครับผมแล้วก็มีพิธีการผูกผ้านะครับใครที่ต้องการจะผูกผ้าก็สามารถ ให้พระทำพิธีให้ได้นะครับแล้วก็ศิลปะด้านในนั้นมีทั้ง นูนต่ำนะครับ ศิลปะ ภาพวาดฝาผนังนะครับจิตรกรรมฝาผนังซึ่งสวยงดงามมากๆเลยนะครับ ด้านนอกเจดีย์ก็มีพระพุทธรูปอีก 1,250 รูปนะครับผมสวยงามมากๆเลยครับ หลังจากเที่ยววัดเสร็จนะครับเราก็จะไปกันที่สระมรกตต่อนะครับแต่ระหว่างทางนั้นก็ มาแวะ ร้านนี้ก่อนนะครับแม่สมรหอยชักตีนครับนี่ครับ ทีเด็ดครับเมืองกระบี่ครับพลาดไม่ได้นะครับมีเป็นฤดูกาลนะครับหอยชักตีนนะครับ คือ ตอนค่ำเราก็จะกินกันหอยชักตีน เรามาถึงสระมรกตกันก็ช่วงเย็นแล้วนะครับผมก็ใกล้เวลาที่ เขาจะปิดแล้วนะครับไม่ให้นักท่องเที่ยวลงน้ำแล้วเราก็รีบรีบเดินกันมาให้ถึงสระโดยเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ได้ลงเล่นกันนะครับ
แม่เข้ามาไหมน่ะเหมือนจะไม่เข้ามา แต่แม่จะไม่เข้ามา เฮ้ยระวังมา นี่ มานี่ เอ้ยบอกให้ระวังลื่นไง เจ็บไหม
ไม่เจ็บแต่ลื่นลงไป
มันลึกตรงเนี้ย ลึก ระวังลื่นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอพ่อไปเอาแม่เดี๋ยวพ่อจะพาลงนี่ลงตรงนี้ได้นี่ตรงนี้นี่ ตื้นๆนี่ลงตรงตื้นๆก่อน ระวังลื่นเดินดีๆ ระวังลื่นไง
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
ลึกยืนได้ยืนได้ ยืนได้ ยืนก่อนแต่เอาขาแตะพื้นก่อนเอาขาแตะพื้นก่อน
ยืนแล้วยืนแล้ว ไม่ถึง
ไม่อย่าเพิ่งอย่ากอดอย่างนี้อย่ากอดอย่างนี้เดี๋ยวจม
ไม่ถึงอ่ะ
เอาขาแตะเอาขาแตะ
ไม่ถึงตอนนี้ยังแตะไม่ได้
ค่อยๆค่อยๆแตะ
เอ้ยได้แต่ขยิง
ถึง ก็นั่นแหละมันต้องขย่ง
อยากจะขี่อ่ะ หนูอยากขึ้น จะกระจีอ่ะ กลัวอีกแล้ว หนูกำลังยิ่งลุ้น หนูกลับไป
เดี๋ยวพ่อจะดูเช็คให้ว่าตรงไหน
หนูอยากไปหาต้นไผ่อ่ะ ไปด้วยพ่อไปด้วย พ่อไปด้วย เกาะพ่อไปนี่หนูลองปล่อยมือดิเขาเดินตามพ่อ เนี่ยมันไม่กลัวเพราะว่ามันมีพ่ออยู่ใกล้ๆอ่ะ
ก็ใช่ไงก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันเขย่งได้ถ้าพ่อลึกพ่อจะบอก พ่อไม่ปล่อยให้หนูจมหรอก
พ่อจะช่วยใช่ไหม
มือตีขา
อ่ะ
ตีขา ตีขาไว้
หลังจากที่เราเล่นน้ำกันได้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็หมดเวลาครับเพราะเราเข้า สระมรกตกันตอนเย็นแล้วนะครับ ก็เวลาจะหมดก็เจ้าหน้าที่ก็ได้ ให้ขึ้นนะครับ ขึ้นจากสระมรกต เราก็ กำลังจะเดินทางกันต่อนะครับ ไปที่ koh lanta นะครับ ลงเป็นแพขนานยนต์นะครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นเรือเฟอร์รี่ ก็เดี๋ยวไปกัน koh lanta ครับ
ไปครับไปเกาะครับไปเกาะ ไปเกาะครับ ว่างครับว่าง เล่นน้ำทะเลที่เข้าเกาะไหม ครับ koh lanta ครับว่างครับ อันนี้เหมารถกับ koh lanta นะครับ
ว้า
อันนี้เป็น
ว
พนักงานเด็กรับกระเป๋านั่งมาด้วย เป็น
เอ้มัน
อันนี้เป็นเด็ก เจ้าของรถ กระเป๋าขนกระเป๋านักท่องเที่ยวครับ
ขอรองเท้าได้ไหม
กี่ใบเนี่ย 7-8 ใบ
อ๋อ
ขึ้นเรือแล้วครับขึ้นเรือแล้วครับ
ตอนไหนอะแม่
เรือเฟอร์รี่
ต้องสองคันปะ
โอ้ หลายลำสามนู่นน่ะ1 2แล้วก็3ซ้ายมือ1 2 3นี่เรา อยู่บนเรือเฟอร์รี่แล้วให้ขึ้นมาดูบรรยากาศ รอบๆ โอ้ เรือกำลังออก ขนคนมาเต็มเรือเลย เราจะข้ามไปฝั่งไหนน่ะ นู้นป่ะ เหมือนเราจะข้ามไปฝั่งนู้น
ไหนอะ
นู่นเกาะไกลๆนู่น
ไหนอะไม่เห็นเลย เนี่ยเหรอ
นู่น
โหไกลมากอะ
ตรงนู้นตรงนู้น
ไหนอะ
นั่นน่ะที่สายไฟมันไปเนี่ยมีสายไฟไปนี่คือไปสายไฟนี่ไป koh lanta
จอดตรงนู่นนะ
3 คนพ่อแม่ลูก
แล้วอันนี้มันยัง
ลุย
พ่อตอนนี้เขาออกเรือแบบว่าปกติหรือว่ามันกำลังช้าๆอยู่
ลุยลุย ก็ไปขนาดนี้แหละมันจะไปขนาดนี้แหละเพราะว่ามันไม่ไปเร็วมากหรอก
เพราะกลัวคนร่วง
จะ 1 2 3
เจอปูทะเลด้วย
ถึงแล้วนะครับ
พ่อคะขอโทรศัพท์หน่อย
Andamanlantaresort
หนูอยากเอามาส่องปูทะเล
โทรศัพท์พี่อยู่กับหนูไหม
นี่
มันเห็นตอนกลางคืนไหมครับ
มันแสงไม่พอมันก็ไม่ค่อยชัดครับ
หนูอยากเอามาส่องดูปูทะเล
เก็บได้แต่แสงที่ว่าเป็นแสงไอ้เนี่ยส้มๆนี่แหละ
แล้วก็ดึงเท้าเขาออกมา
ถึงว่าดึงแล้วหายไปครึ่งตัว
นั่นแหละครับ แล้วก็ดึงเลย ดึงสวนออกมาเลย
ดึงตามนี้
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
แล้วกินแข็งๆไม่ต้องกิน
อันนั้นเพิ่มแคลเซียมครับ
โอ้ยไม่
ไม่เอาครับติดคอ
อันนั้นเพิ่มแคลเซียม
หอยชักตีนนะครับอันนี้
หอยชักตีนหอยชักตีน
หาซื้อยาก
อันนี้ป
ไหนดูดิ
ู
ขอบคุณครับ ซาชิมินะครับ
แจนั่นนะ
อ้าวลุมกันขายครับ นี่ดารา
นะ
เอา เข้าปากปึ๊บ มันมีวาซาบิมันต้องมีวาซาบิไหม อันนี้เลยใช่ไหมไม่ต้องมีเลยนะสุดยอด สุดยอด
ไหนดู นี่เหรอ
ครับ อันนี้ที่มาจากเรือนั่นแหละครับ เรืออยู่กลางทะเลนั่นแหละครับ
2 hours later.
จริง
ผมดูเวลาแป๊บหนึ่งว่าตอนนี้
เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็หนี
ใสใสครับใสจ้ะ
นั่งนี่
เที่ยงคืน
ใส่ด้วยอ่ะ
เที่ยงคืน26
แม่จะไปไหน เดี๋ยวแม่กลับมานะแต่พ่อกับเจ๊นอนคนเดียวเจ๊นอนจะกลัวอะไรตะโกนข้างห้องได้ก็ได้
โอ้โห
แล้วนอนได้
ใส่แล้วครับ
สวนยอดเดี๋ยวพรุ่งนี้เผาจริงเนาะ
ได้เลยครับ คนนี้
โอ้ยพี่โอไลฟ์เหรอ
ไม่ไรบันทึกไว้ว่า คืนแรกอ่ะ
ก่อนหมดสติ
คืนแรกอ่ะ
คืนแรกอ่ะก็กี่ขวดไป
เที่ยงคืน26เที่ยงคืนครึ่ง คือดูสภาพด้วยว่า
ไหวเนาะ
นี่คือ เรียกเลี้ยงไม่ดูกำลังแขกครับ
ตื่น
โอ้โห
8 โมงนะ
แขกจะกลับไปนอนก็ไม่ให้แขกกลับไปนอนครับ ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับ โอ้โหเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจ
โปรดติดตามชมตอนต่อไปนะครับ